สดชื่นไหมถามใจดูครับโอ้ยเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ออเดิร์ฟที่เสิร์ฟไว้หน้าช่องครับก็แตกมา2แล้วก็หลุดไป1ครับใครที่ตามหน้าช่องไปและเอาไปแยกเน้นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับหน้าช่องว่าสุดแล้วครับในครอบครัวในหมู่บ้านไม่ต้องพูดถึงครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่ผมวางไว้2ตัวนะครับและก็รวมถึงชุดอัลบั้ม3อีก1ชุดครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ผลประกอบการที่วางไว้ในหมู่บ้านนะครับมาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับพี่อยู่ที่ครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่ทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเรานะครับก็ลองเปิดใจเข้ามาละกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยละกันนะครับคู่แรกวันนี้ครับพาไปที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับคู่แรกครับคู่หลังได้มาดริดครับวันนี้เจอกับด้านปาซูก้าครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้ไปต่อมาดริดได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องเกรดบอลแล้วครับยังมองว่ามาดริดวันนี้ยังไงก็ดูเหนือกว่าครับแล้ววันนี้ครับมาดริดครับต้องการ3คะแนนครับเพื่อจะได้ขึ้นเป็นที่1ของกลุ่มครับถ้ามองจากกระแสที่เปิดมาแล้ว1ช่วงตัวครึ่งครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์เลยครับยังมีลุ้นนะครับวันนี้มาดริด1ประตูมีให้ไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับและคู่ที่2นะครับคู่ของด้านเลดบูลซาบัวครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านอานิลานครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้ลองไปที่เรดบูลซาบวกได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้พวกเขาทำได้ดีมากครับ4เกมหลังยังไม่แพ้เลยครับเก็บชัยชนะมาได้ถึง4เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เอาชนะด้านปาซูก้านะครับมาถึง2-1เลยนะครับส่วนด้านอิหร่านครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ3เกมล่าสุดนะครับชนะไป2เสมอไป1ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เสมอกันและอเมริกามา1-1เลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดแพ้อิหร่านครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันค่อนข้างแรงเกินไปครับบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ขอวัดใจรองไปที่เลดบูลซาบวกได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับคู่ของด้านแมนซิตี้ครับวันนี้เจอด้านอันไอครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำเลยมองบนเต็มเวลาได้เลยนะครับ3ช่วงตัวปอปาครับการันตี3ประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ตัวเน้นใส่หนักที่คาดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าไว้ง่ายใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ